ไม่น่าจะมีตัวไหนจ่ายอากาศได้ดีกว่าตัวนี้แล้ว
สายยางเติมอากาศรุ่น OK by O2 Bubble สูตรหยาบ คุ้มค่า ราคาประหยัด รายการตลอนทุกที่ตะลุยทุกฟาร์ม พามาชม ฟาร์มกุ้งพี่สุพงศ์ราโชการ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา มีวิธีจัดการระบบการเลี้ยงช่วงฝนตกอย่างไรครับ
ออกสมควรจะต้องให้เยอะปูนขาวอย่าขาด
ฝนตกแรงมีผลอย่างไรกับการเลี้ยง
อ๋อมีผลแน่นอนล่ะเพราะว่าฝนตกหนักอันที่แรกอุณหภูมิเปลี่ยนที่ตามมาคือออกซิเจนน้อย pH เปลี่ยนช่วงนั้นเป็นช่วงอันตรายของกุ้งอย่างที่สุดก็ต้องแก้ด้วยปูนขาว
อ๋อ
มีวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำอย่างไรช่วงฝนตกแรง
ถ้ามีรูโปรตีน skimmer ควรจะปล่อยทางโปรตีน skimmer มันมาให้น้ำวนมันน้ำวนออก
อ่า
แล้วก็ตีพัดให้ปูนขาว
ถ้าฝนตกหนักควรตรวจเช็คสภาพน้ำบ่อยขึ้นไหมครับ
ก็ควรจะบ่อยนะ
ช่วงหน้าฝนกับหน้าร้อนการเลี้ยงกุ้งมีความยากง่ายต่างกันอย่างไร
หน้าฝนเยอะกว่า2 เท่าเช่น อุณหภูมิ pH
ครับ
ออกซิเจน นี่ก็ จะมีผลมากเลยหน้าฝน
อันนี้บอกขนาดเท่าไหร่อ่ะพี่
400 คิว
สายยางเติมอากาศรุ่น OK by O2 Bubble สูตรหยาบ คุ้มค่า ราคาประหยัด
ใช้กี่หัวนะพี่
36 หัว
ทำหัวแบบไหนครับ
เป็นหัวดอกจิก
ใช้ปั๊มอะไรครับ
supercharge 2 นิ้ว 3 แรง ปล่อยกุ้งไป60,000
ระบบออกซิเจนมีความสามารถในการช่วยอะไรได้บ้างครับ
ฝนตกหนักก็คือพออุณหภูมิต่ำปุ๊บออกซิเจนน้อย
มีผลตรงนี้ว่ามันช่วยเติมออกซิเจนขึ้นมา
มีผลตรงนี้ ครับ แล้วอุณหภูมิก็เป็นตัวแปรด้วยกุ้งมันปรับการปรับตัวของกุ้งกุ้งก็จะปรับตัวลำบากถ้าว่าออกซิเจนมีเยอะเป็นพื้นฐานอยู่แล้วมันก็จะช่วยได้เยอะแหละช่วยเพิ่มอุณหภูมิ
อ๋อ ครับ
อย่างที่สองก็คือสำคัญมากก็คือออกเยอะ
ต้องใช้เวชภัณฑ์เป็นตัวช่วยในการจัดการน้ำไหม
ไม่มีเลยซูซีสังเคราะห์แสง
รู้จักสินค้าจาก O2 Bubble จากช่องทางไหน
ทาง YouTube ดูใน YouTube
ลองใช้งานครั้งแรกแล้วเป็นอย่างไรบ้าง
ไม่น่าจะมีตัวไหนจ่ายอากาศได้ดีกว่าตัวนี้แล้วอย่างพัดเนี่ยมันก็ให้สูงนะแต่ ให้อาหารไม่ได้มันปลิวใช่ไหมอาหารจะปลิวหมดลงไปปลิวหมดเขาใช้พัดอย่างเดียวแล้วก็ให้อาหารพอให้อาหารก็หยุดพัดก็กุ้งมันบางใช่ไหมแต่อันนี้มันกุ้งหนาแน่นหนาแน่นนี่คือต้องหยุดพัดถ้าไม่หยุดพัด
ครับ ครับ อืม
อาหารก็จะปลิว
บ่อหนึ่งไร่และบ่อหนึ่งงาน ค่าไฟเท่าไหร่ต่อเดือน
จะอยู่ที่40,000 กว่าบาทรูทเป็นรูท4 นิ้ว
4 นิ้ว10แรงเหรอพี่
4ตัว ตัวนี้ใช้ supercharge 3 แรง2
อ๋อ
นิ้ว3แรง
ช่วยประหยัดไฟได้ดีใช่ไหมครับ
ใช่ ระบบออกพวกนี้จะช่วยประหยัดไฟด้วย
อ๋อ